สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วขอยินดีต้อนรับคณะนิเทศทุกท่าน จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สาม จังหวัดระยอง ก่อนอื่นขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์จังหวัดสระแก้วที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับความโดดเด่นของเมืองสระแก้วในมิติต่างๆ ทั้งเศรษฐกิจวัฒนธรรม และวิถีชีวิตค่ะ
จังหวัดสระแก้ว ชายแดนเบื้องบุรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยกัมพูชา มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนับ สี่พัน ปี ชื่อจังหวัดสระแก้ว มีที่มาจากสระน้ำโบราณ สมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ยกทัพไปตีประเทศกัมพูชา และได้แวะพักกองทัพที่บริเวณสระน้ำ และขนานนามสระแก้วทั้งสองว่า สระแก้ว สระขวัญ จังหวัดสระแก้วก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นจังหวัดลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ไร่ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครราว สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร สภาพพื้นที่มีทั้งที่ราบ ที่ราบสูง และภูเขาสูงสลับซับซ้อน เหมาะแก่การปลูกพืชไร่ จังหวัดสระแก้วแบ่งการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ ห้าสิบแปด ตำบล เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ สาขาการผลิตที่สำคัญคือเกษตรกรรม การขายส่ง ขายปลีก และอุตสาหกรรมตามลำดับ จังหวัดสระแก้วมีพื้นที่ทำการเกษตร สองล้านสามแสนสี่หมื่น ไร่เศษ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง ของพื้นที่จังหวัด พืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าวนาปี มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผลไม้ที่มีชื่อเสียงได้แก่แคนตาลูป ชมพู่ มะม่วง มะละกอ ลำไย สัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ โคเนื้อและโคนม
เราขอแนะนำท่านผู้นำที่อยู่เบื้องหลังความก้าวหน้าของจังหวัดสระแก้ว มีดังนี้ค่ะ สำหรับแนวทางการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินงานภายใต้แนวคิด ซี สี่ Collaboration Connect Create Consortium หมายถึงการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งเชื่อมต่องานทุกมิติสร้างสรรค์นวัตกรรม และแบ่งปันข้อมูล เพื่อให้ภาคเกษตรไทยเติบโตไปพร้อมกันอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายสำคัญ สาม ด้าน คือ Adaptive Advantage ปรับเปลี่ยนสู่การเกษตรที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ด้วยการใช้เทคโนโลยีและแนวทางที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน Transformation Agriculture ยกระดับจากการเกษตรที่ใช้แรงงานไปสู่การเกษตรที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดด้านทรัพยากร และเพิ่มผลตอบแทนสุทธิให้กับเกษตรกร Turn Around พลิกโฉมจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวไปสู่ระบบเกษตรผสมผสาน สร้างรายได้หลายทางลดความเสี่ยง และเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน การดำเนินงานจะขับเคลื่อนผ่าน ห้า แนวทางหลัก ได้แก่ Farmer Lifelong Learning Area Communities Market Marketing Social Safety Net Digital Service โดยมีประเด็นการติดตามที่สำคัญประกอบด้วยผลสัมฤทธิ์ผลกระทบปัญหาอุปสรรค และแนวทางแก้ไข ครอบคลุมโครงการต่างๆ ดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง Farmer Lifelong Learning และ Social Safety Net หนึ่งจุดหนึ่ง โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร หนึ่งจุดสอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน หนึ่งจุดสาม โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หนึ่งจุดสี่ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หนึ่งจุดห้า โครงการพัฒนาทักษะ และแนวคิดผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เช่นเกษตรกราบปราดเปรื่อง และ Young Smart Farmer กลุ่มที่ สอง Area Communities สองจุดหนึ่ง โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ สองจุดสอง โครงการพัฒนาเกษตรกรสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง สองจุดสาม โครงการเกษตรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการรับมือไฟป่าหมอกควันฝุ่นละออง สองจุดสี่ โครงการส่งเสริมสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นเข้าสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ กลุ่มที่ สาม Market Marketing สามจุดหนึ่ง โครงการตลาดเกษตรกร กลุ่มที่ สี่ Social Safety Net สี่จุดหนึ่ง โครงการในพระราชดำริ อาทิ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ โครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี กลุ่มที่ ห้า Digital Service ห้าจุดหนึ่ง โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช ห้าจุดสอง โครงการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และบริหารจัดการข้อมูลด้านพืช ห้าจุดสาม การติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติด้านพืช กรมส่งเสริมการเกษตรพร้อมขับเคลื่อนงานด้วยพลังแห่งความร่วมมือ บนพื้นฐานของข้อมูลเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือเกษตรกรไทยเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง